ว่าถ้าลุงตั้งเสาตรงได้ของรางวัลนั้นคืออะไร
ของรางวัล ก็ต้องมีสิพะยะค่ะ
สังขารตัวเองเนี่ยจะเอาไม่รอด จะตั้งตรงหรืออ้าว
ของพันนี้
ในเมื่อตั้งใจมาแล้ว
พะยะค่ะ
ก็เชิญเลย
เดี๋ยวก่อนไปค่ะพง
ทำไมหรือ
ทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยคะ
แล้วยังไงถึงยุติธรรม
เราต้องจับนอนก่อนเลยคะ
อ๋อลืมไป
เดี๋ยวจะลืม นอนนี่
นอนไปสิ เป็นสาวไม่มีสิทธิ์พูด นอนไปเลย
น้องยอดรับรางวัลก่อน
ส่งด้วยสายตาด้วย เหมือนว่ากูมาฆ่า ขยี้ย่ำยีกูวันจันทร์ เดี๋ยวก่อนอาทิตย์ส่องแสงกูมีป้ายคณะเมื่อไหร่เลย กูจะหาแม่งไปทั้งคณะเลยที่เกสรรามเนี่ย เดี๋ยวดู กูจะให้แม่งแก้ผ้าทั้งคณะเลยลิเก มึงคอยดู
ขอบคุณนะครับ
จริงๆ
อะไรอ่ะ อ๋อเรียกตาลูก
หลังเวทีครับน้องยอด
จำตาได้ไหม ไม่ได้เลย พี่เหนียวเอามาครับ
แม่เขายังจำกูได้แม่จำผมได้ไหมเนี่ยแม่ หน้าเขายังไม่มองกู แล้วใครเขาจะจำกูได้
ถ้างั้นแล้วก็โมฉัน ขอยกเลยนะพุทธเจ้าค่ะ
เชิญเลย
พี่ดูท่าทางอ่ะ
ถ้าน้องพี่
ไม่มีเรี่ยวแรงหรือเปล่าหรอเพคะ
ก็ไม่ต้องกังวล
ดูสิ เท่าชะแลแก่ชราแล้วด้วย
เจ้าอย่าหวั่นวิตกไปเลยทีทุกคน พี่เชื่อว่าไม่ขึ้นเป็นแน่
เสียงสัตว์ อธิษฐาน ต่อเทวา แม่นบุญมี นำพา ดังว่าไว้ อยากจะได้ น้องนาง เป็นคู่ใจ ก็คงจะสม ดังหมาย ที่กายเรา
ทุกคนในสถานที่นี้มองสภาพของชายชราผู้นี้ คงไม่มีความสามารถที่จะยกเสาหลักเมืองได้แน่ แต่ทุกคนหารู้ไม่ว่าที่แท้จริงแล้วเขาคือราชบุตร เป็นชิดชัยครับพี่น้อง ครับ ชมบทบาทจากพระเอกของยอดอยู่ครับเนี่ยตอนนี้ เวลาทำการแสดงจะมีนางลิเกเรายังออกไม่หมดครับพี่น้อง นี่ครับ และแล้ว ก็ใช้ความสามารถครับถึงแม้ร่างกายจะแก่ แต่ก็มีกำลังมากครับ ไม่มีกับพยานทางศาลเลยครับ ดูครับเสาหลักหินมองหน้าครับ ดีใจครับ <laughs> ทุกคนเห็นแล้วงงเลยครับ ว่าตาแก่นี่ยกได้ยังไงครับเนี่ย
เสด็จพี่แทบไม่เชื่อหนังสายตา
ถึงแม้ จะแก่ แต่ ก็เก่ง ฝีมือ เขาเจ๋ง ประจักษ์ ข้ายอมแล้ว ขอยอมรับ ให้เจ้าแต่งกับน้องเรา คำสั่งของพี่อย่าเลวไหล ไม่แต่งไม่ได้ ห้ามสะดุด คำสั่งกษัตริย์สำคัญที่สุด
จะล้างออกไหมเนี่ย
น้องต้องสวมชุดเจ้าสาว เจ้าชายชรา นั่งนิ่ง ไม่เผยความจริงขาดแท้ ว่ามา จากไหน เป็นใครกันแน่ ให้รู้เพียงแก่ แต่เก่า
ถึง จะตรงตร
เจ้าน้องพี่
ขอ แต่ง
พี่เสียใจ
ถึงจะตรงตร ขอ ยอมแต่งไม่กล้า ขัดแย้งขย คิดว่า คู่แท้ บุญหล่นทับ 1 ปีอย่าป่วย10 ปีอย่าไอ วันเดียวแล้วตายไม่ เอา
เอาไปร้อง โอ้ที่ห้อง
ท่านลุง ตามคำมั่นสัญญา ลุงสามารถตั้งเสาหลักเมืองให้ตรงได้ อีก7 วันไม่เกิน ข้าจะจัดพิธีอภิเษกสมรส ระหว่างท่านลุงกับน้องสาวของเรา สิ่งทุกคน
ช้าก่อนพี่ค่ะ
เพราะสาเหตุใด แจ้งกับเราเดี๋ยวนี้
ขอได้ช้าพง เก้าฉันคิดว่า ก่อนที่เราจะคุยกันเฮ้ย มึงอะเข้าไปได้แล้วขวาง หมดหน้าที่แล้ว
เชิญ ใคร
มึงอะ ขวางจะเล่นกันต่อ
เอาไปที่
เอากูออกมาแค่เนี้ย
บ้านครับเข้าไปสิครับ หมดหน้าที่แล้วครับ
พอหมดแล้วที่ก็ไล่กู
อ้าวก็เป็นเสาหลักเมืองก็ตั้งเลยแล้วก็เชิญเจ้าสิครับ ทำไมอ่ะมีปัญหาอะไร
มึงเอากูออกมาฆ่าแท้
ออกมาฆ่าอะไรอ่ะ
คือยับยีกูทั้งนั้นน่ะ
เขาก็ให้ออกทั้งหลายฉาก
นี่กูดาวตลกน้องบาสได้รู้จักไหม
เขาก็รู้จักอยู่
เขาก็รู้จัก
เขารู้จักอยู่แต่เขาจำได้ไหมล่ะ
ก็ถ้าเกิดกูไม่พูดใครจะจับกูได้ยอน
เอาก็พูดจริงๆก็เขาก็ให้มาตั้ง2-3 ฉากแล้วก็ฉากแรก
สองสามฉากอะไรฉากแรกนี่กูเป็นเทวดา มาช่วยพระเอก
ก็ดีอ่ะ
สูงสุดเทวดามาช่วยพระเอก
สูงสุดเลย
ฉากที่สองให้กูมาเป็นเสาหินมึงคิดกันได้ยังไง
แล้วก็เขาก็มี
ถ้าเกิดตัวต่อไปนี่กูไม่เป็นเหี้ยเลยเหรอ
มึงเล่นได้ไหมล่ะเดี๋ยวต้องเล่นดิ เล่นได้ไหมตัวพนันอ่ะ
กูเป็นนักแสดงให้กูเป็นตัวแล้วกูไม่ได้หมดแหละ
แล้วลองเล่นนี่ฉากที่สาวออกมาเป็นตัวเงินตัวทองอันนี้อ่ะ เอาตีเพลงออกนะ ตีเพลงออกอ่ะทำตัวออกด้วย
มือต้องไปก่อนแล้ว
มือต้องไปมือต้องไป มือต้องไป
ให้กูเป็นกูก็เล่นได้
หน้ามันต้องไปด้วยดิมา
โอ้โห วันนี้ก่อนมาถึงโรเกก็เจอ
แล้วกูมาฆ่า
มาฆ่าอะไรอ่ะอยากร้องลิเกป่ะล่ะ แม่อยากฟังเสียงจากน้องฟ้าตบมือหน่อยครับ ตะกอนสักนิด
ก่อนไป
นึง
มึงถามความสมัครใจกูยัง
ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาต้องการจะดู สักนิดหนึ่ง
คอ
พอแล้ว จบ
ท่านห้ามเราด้วยสาเหตุอะไร
ขอได้ครับผมเก้าฉันคิดว่า
มีอะไร
ไอ้ชายแก่คนนี้แม้แต่แรงจะ ดิมมันยังไม่มีแต่กลับยกเสาหินขึ้นตั้งได้มันคงไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน วันนี้ เก้าฉัน จะกระชากหน้ากากมันออกไหม หาเราเข้าสู่อารมณ์นิมิต
ไอ้หนูเอ้ย อาดิ เหนื่อย เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ย อาเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
ไอ้หยอด มึงแดกอะไรมาวะ
ตลกกับลุงเหรอยังตบเลย
ไอ้ชายแก่คนนี้ มันยังไม่รู้ ว่าแท้ที่จริงแล้ว
คุยกับใครอ่ะ
กูคุยกับคนดูไม่เกี่ยวกับมึง เฮ้ย ไอ้แก่
อะไรคุยกับใคร
อันนี้คุยกับมึงนะ กูจะบอกให้มึงรู้เลยเว้ย มึงคิดว่ามึงชนะกูได้อย่างนั้นเหรอ กูนี่แหละจะเผยร่างจริงให้มึงเห็นว่าไอ้แก
รู้ว่าสู้ไม่ได้แน่ครับจึงได้เผยร่างจริง ให้ชายชราผู้นี้ได้
เฮ้ยแก มึงตัวกูขึ้นมาบ้างหรือยังวะ
มองไม่เห็นเลย
ถ้าไม่ได้เมียจะพังเมืองกูคิดหาเรื่องขันธมาศ ไอ้ชายชรา ท้าประหลาดกูไม่ เคยหวาดประวิง
โถไอ้ยักษ์ระราน มาคิดสำคัญอวดคุย
เอานี่มึงตายแน่
ยักษ์ตัวแค่นี้แถมตุยนุย ไม่อยากยืนคุยอยู่ดี เดี๋ยวจะจับเที่ยว เลาะไหลโอ้ย
เกากินเลยไง
ขาไปแล้ว พี่ยักษ์นั้นกลาย เป็นลิง
ไอ้แก เอานี่มึงตายแน่
อย่าทำลุงเลย ลุงแก่แล้วลูก
นี่ครับ
อย่าเลยลูก
ชายชราผู้นี้ครับได้เอาไม้เท้าต่อสู้กับยักษ์ ครับ ชมบทบาทจากพระเอกทองหยอดดาวร้ายพงษ์พัฒน์นะครับ และศิลปินที่ยืนอยู่อีก3ท่านครับ เฮ้ย ครับ ดูบทบาทครับ ทำแบบลิเกรุ่นเก่าๆนี่ และแล้ว ทนไม่ได้ครับ ขอลองมั่งครับเฮ้ยโครม คนแล้วคนเล่าครับก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ครับ ไอ้นี่ก็สู้ไม่ได้ครับเพราะอาศัยรถของหยอกมาครับแม่ทำเป็นเก่งครับเฮ้ย
รอลูกก่อนลูกเอา